เอาแล้วก็ผมกราบสวัสดีมาจากมริครับ ก่อนที่เราจะไปดูแมตช์การปล้ำกันนะครับ ผมขอพูดอะไรสักหน่อย ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ คืออย่างนี้ครับ ผมเคยบอกไว้คร่าวๆว่าเราจะปิดด้วย Royal Rumble หญิงใช่ไหมครับสำหรับซีรีส์นี้ แต่คงจะต้องผิดคำพูดแล้วแหละ เนื่องจากว่าผมได้ลองเล่นและลองอัดมันถึง สอง ครั้ง และก็ไม่จบถึง สอง ครั้ง เพราะอะไรรู้ไหมครับ มัน crash ครับ นั่นแหละครับ เกมมันปิดตัวของมันเอง ถ้าให้ผมเดามันน่าจะเกิดจากการโหลด เอ็น พี ซี อะไรที่มันเยอะจนเกินไปนะครับ จนเครื่องแบบงงแล้วก็เอ๋อนะฮะ นั่นก็คงเป็นบั๊กของเกมอีกนั่นแหละ ซึ่งผมอยากจะด่าเหลือเกินแต่ว่าไม่รู้จะด่ากับไอ้เวอร์ชันนี้ยังไงล่ะฮะ ไอ้ภาคนี้คือพอจบหมดคำจะด่า แต่ได้ผมแนะนำนะฮะ ใครที่คิดจะซื้อภาคนี้นะฮะ อย่าซื้อ <laughs> ต่อให้มันจะลดก็อย่าซื้อฮะ แต่ถ้าคุณอยากซื้อมากจริงๆ อยากลองจริงก็ซื้อตอนลดนั่นแหละ เออ แล้วแต่เลย ผมก็เตือนคุณในฐานะคนที่เล่นเกมมาก่อนนะนะ แล้วอีกอย่างนะฮะ ผมก็ตัดสินใจแล้วว่านี่จะเป็นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับลีกมวยปล้ำหญิงที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะฮะ แล้วก็เล่นเพื่อความสนุก เพราะว่า อืม ยังไงดีล่ะ ผมเข้าใจนะว่าคนดูมวยปล้ำอ่ะชอบดูมวยปล้ำชายนะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่สนใจ เพราะว่าผมเป็นแฟนมวยปล้ำแล้วก็เกมในตัวด้วยนะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้แบ่งแยกอะไรกับใครนะฮะ ฉะนั้นถ้าคุณรักมวยปล้ำจริงนะฮะ อย่าแบ่งแยกว่ามันเป็นมวยปล้ำชายหรือหญิงนะฮะ ทุกอย่างมันต้องเท่าเทียมนะฮะ และเราจะ enjoy กับมัน ถึงแม้ว่าผมทำคลิปลีกหญิงแล้วคนดูจะไม่มีกระแสตามมาก็ตามนะฮะ ที่ผมทำเนี่ยยอมทำภาคนี้ก็เพราะว่าทุกคนอยากได้ร้องให้ทำนะฮะ ผมก็เลยแบบโอเค งั้นเอาแบบในของเราบ้างกันแล้วกันนะ คนละครึ่งทางสุดท้ายก็ไม่เป็นไปอย่างที่หวังนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจจบมาตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ จบมาเลยดีกว่านะ โอเค แมตช์แท็กทีมนะฮะ เราจะชิงแชมป์แท็กทีมหญิงกันนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะพูดไปด้วยนะ แต่ยังไงฮะ ผมก็ไม่ได้เหมารวมทุกคนหรอกนะ ที่ไม่ได้สนใจคลิปนี้หรือเกมนี้นะฮะ แต่ว่าผมก็ต้องขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะฮะ อุตส่าห์เข้ามาดูกดไลค์ เข้ามาแวะคอมเมนต์นะฮะ ผมต้องขอบคุณจริงๆ แล้วก็ขอนับถือนะฮะ ในความไว้เนื้อเชื่อใจ ความไว้วางใจระหว่างเรากับช่องนี้นะครับ แล้วสำหรับในอนาคตข้างหน้านะฮะ ถ้ามีเกมมวยปล้ำที่ดีนะฮะ ย้ำว่าที่ดี ผมก็จะนำมาให้เล่นนะฮะ แต่ถ้าแย่ผมก็อาจจะเล่นนิดเดียวหรืออาจจะไม่เล่นเลยนะครับ ก็คือถ้าดีก็สนับสนุน ถ้าไม่ดีก็รีวิวไปตามนั้นนะฮะ แล้วก็อย่าไปสนับสนุนมันเลยนะฮะ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้นะ <laughs> เออ คุณอยากจะซื้อมาลองเองก็ตามสบายฮะ เออ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยฮะ พบกับศึก Backlash นั่นก็คือเราจะชิงแชมป์แท็กทีมหญิงกันนะฮะ ขอจับคู่กับน้องแครีเซน <laughs> แต่ชีวิตจริงนางน่าจะแต่งงานแล้วนะฮะ ไม่นานนี้เอง ไครีเซนออกมาก่อนนะครับ แมตช์นี้จะเป็นแมตช์ไต่บันได เออ นี่เลย กัปตันไครีเซน มาแนวโจรสลัด กำหนดหนึ่งยกฮะ แมตช์นี้ชิงแชมป์แท็กทีมหญิง
Team Championship
แต่ว่าโมเดลหน้าคนเอเชียนะฮะภาคนี้เออทำดี <laughs> ทำละเอียดกว่าหน้าใครบางคนอีก
Can we all please just stop with this pirate charade?
อ่า
Ease up, Corey. It's fun. And it's based off Kairi Sane's actual pro yachting career.
แนวนี้แหละฮะญี่ปุ่น จะออกแนวแฟนตาซีนิด นึง
Well, I understand that, Cole, but yachting and pirating, two completely different things.
สำหรับเรา ออกมานั้นก็ หวังว่าคงจะมี แชมป์มาด้วยนะ
I saw her say hi to Bret Hart the other day.
ถ้าให้เดาน่าเป็น
A real pirate would have just stolen his jet.
แชมป์ดีว่าฮะ เพราะว่าเราเพิ่งได้มา นี่ฮะบันได แมชไต่บันไดนะฮะ
Guys, this is without a doubt a potentially career-altering opportunity for her here tonight.
ใครขึ้นไปหยิบได้ก่อนได้เป็นแชมป์ แต่ถ้าแชมป์ขึ้นไปหยิบก็
And at the risk of being a
ถือว่าป้องกันได้ฮะ
glass half empty type of guy, it could also be a career-deflating opportunity.
ในส่วนของแชมป์แท็กทีมหญิงเนี่ย นะฮะส่วน
She doesn't win the title tonight.
ตัวนะผมว่ามันน่าจะมี
There's no telling when or if her next title match will even come.
มาตั้งนานแล้วนะ ฮะ น่าจะมีตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำ แต่ผมคิดว่าอันนั้นเขาเน้นความเป็นดีว่าฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ย มวยปล้ำดิวิชั่นของผู้หญิงนะฮะ โดยเฉพาะของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ย มันมาไกลมาก มันมาแบบเขาเรียกว่าก้าวกระโดดเลยทีเดียว น่าจะเป็นการเขียนบทที่ผลักดันให้ผู้หญิงมามีส่วนร่วมมีบทบาทมากขึ้นนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของนักมวยปล้ำหญิงที่ออกแนวดูเข้มแข็งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นซาชาแบงค์ เบกกี้ลินช์ ชาร์ลอตอะไรพวกนั้นนะฮะ ถ้าในส่วนเอเชียก็จะมีเนี่ยอาซึกะหรือว่าไครีเซนอ่าก็จะสร้างสีสันไป มีความหลากหลายฮะ อาจจะเทียบได้ว่าเป็นระดับ Four Horsemen สำหรับผู้หญิงเลยก็ได้ เออ นี่แหละฮะ พูดไปมา <laughs> Carolyn Rage เดินมาจะถึงเวทีอยู่แล้ว พกแชมป์ดีว่ามาด้วย ซึ่งปัจจุบันก็ถูกยุบไปแล้วนะฮะ คนสุดท้ายที่ถือก็น่าจะเป็นชาร์ลอต แล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นสีแดงฮะ นั่นก็คือแชมป์หญิง จากนั้นก็มีการแบ่งค่ายฮะ เดี๋ยวมันจะไม่เท่าเทียมกันก็เลยแบ่งเป็นแชมป์หญิงฝั่ง Raw และ SmackDown เช่นกันกับของผู้ชายฮะ มีแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ก็ต้องมีแชมป์ Universal แบ่งค่ายกันไปเลย จบๆกันไป ถ้าครั้งนี้นะฮะ
A big opportunity for her here, Corey, as the gold could be going home with her tonight.
ผมกับ น้องไครี เซนได้แชมป์อีก เส้นหนึ่งนะฮะ
I'm gonna go out on a limb here and say that tonight is the night
บอกเลย เข็มขัดที่มีอยู่ตอน นี้ก็คือแทบจะรัด มาถึงคอละ
we crown a new champion.
ถ้าได้อีกเส้นหนึ่งเนี่ยแบบโอ้โห
That's how impressed I've been by her of late.
ใส่ เป็นหมวกกันน็อกได้เลย
The socially awkward Nikki Cross.
มาแล้วครับ
No wonder Saxton likes Nikki so much.
นิกกี้ครอสนะ ฮะครึ่งหนึ่งของแชมป์แท็กทีม
What are you trying to say?
คู่กับอเล็กซาบลิส ความหลอนจะบังเกิดขึ้นณบัดนี้ เสียงหัวเราะแบบ <laughs> ขนลุกอะ นี่มาแล้วฮะ สีธัญญาส่งเข้าประกวด
From Glasgow, Scotland,
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นๆ
she is one half of the Women's Tag Team Champion,
ตัวสั่นเทา จาก สกอตแลนด์ฮะ นิกกี้ครอส
Nikki Cross.
เอาแล้ว เอาแล้ว นี่ฮะ อือหือ
I saw her warming up for the match
ต้องเข้า ทรงก่อน <laughs> เข้าทรงแล้ว
outside the arena a little bit ago.
มาเลย
She was licking the pavement.
Energy เต็มเปี่ยมฮะคนนี้
Yeah, actually, story. That doesn't sound Too strange. Nikki Cross would have succeeded where the big chief failed and thrown the sink out the window and freed all of the whack jobs in the asylum.
กรี๊ด แตกมากเอา วิ่ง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  โอ้ถ้ามาท่านี้นะฮะ ใครอยู่ข้างหน้านี่เป็นผมผมวิ่งเอาจริงๆวิ่งหนีฮะไม่ได้วิ่งตาม
You should go do an interview with her.
<laughs> เออ
You like one of those sit-downs, like just you and her in the back?
ใครจะ อยากปะทะ เจอ แนวนี้ไปละ จริงๆ
Uh, yeah, I don't think my microphone works, though.
ยิ่งมาตอน กลางคืนนะไม่รอดฮะหัวใจวายตาย ตรงนั้นแหละไม่ต้องวิ่งกันพอดี
Corey, if you were in the ring with Nikki Cross, what would you do?
นิกกี้ครอส
Run? That's actually pretty good advice. Very strange individual.
พลังงานเหลือล้น อเล็กซาบริสหล่อนคิดอะไรเนี่ยมาจับคู่กับคนแบบนี้ <laughs> ไม่ได้มีความเข้ากันเลย ฉันเริ่มหลอนนางแล้วล่ะ <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์ เปิดตัวก็นานด้วยกินเวลาชาวบ้านเขาเนี่ย เดี๋ยวปล้ำเสร็จแล้วคงจะกลับไปกินยานะฮะรับยาช่องสองแล้วก็ไปนอนต่อ <laughs> โอ้โหมีคนเชียร์ด้วยเว้ย มาแล้วครับ
Little Miss
คอสเพลย์ตัวแม่แห่งวงการ
From Columbus, Ohio, she is one half of the Women's Tag Team Champion,
จากโอไฮโอฮะ อีก ครึ่งหนึ่งของแชมป์แท็กทีมหญิง
Alexa Bliss.
เดินสดิ้งมาเลยฮะอเล็กซาบลิส
Remember the good old days when Alexa Bliss would toss glitter and smile and make you feel good?
คนนี้ก็เจ๋งดี เหมือนกันนะฮะ แต่ตัวเล็กไปหน่อย
I like the days better now,
ปกติ นาง มาเนี่ยจะมี
where you are not allowed to make direct eye contact with the goddess, Saxton.
แบบแต่งคอสเพลย์มานะฮะเจ้าแม่แฟชั่นเหมือนกัน
Is that why she never works out here?
บางทีก็แต่งแบบแนวการ์ตูนแฟนตาซีมา ก็พอจะเดาออกนะว่าแต่งเลียนแบบใคร โอ้โหเสียงเฮดังมากทำไม ตอนเรามาไม่
There is no question in my mind that the goddess came ready to perform.
เฮดังขนาดนี้บ้าง เอาละครับแมตช์ไต่บันได เข็มขัดอยู่ข้างบนนะฮะ โอ้โห จะว่าไปแชมป์แต่ละเส้นเนี่ยของฝ่ายผู้หญิงนะฮะปัจจุบันนี้นะสวยกว่าของผู้ชายอีกเอา เออจริงๆของผู้ชายนี่ดูเหมือนของ เล่นมากเลยฮะ
Long demanded by the W W E Universe and the competitors in the women's division, the women's tag team titles are indeed here, and tonight they're on the line.
อ้าวไคลี่เซนลงไปแล้วอือ หื อจัดการนิ กกี้ครอสก่อน อเล็ก ซาบลิสก็ตามไปเล่นงานไคลี่เซนนะ
We've seen alliances in the women's division forming for years, and it's culminating with these pairs
นี่เนี่ยอาจได้ท่อน แขน อย่าเพิ่งสนใจคนอื่นสนใจตัวเอง อือหือเตะยังยืนอยู่ ได้
facing off for the top prize in women's tag team competition.
หลอน หลอนทำอะไร ฮะ อุ้ยโดน สวน
Masterful maneuver by Nikki Cross.
อู้จิกผมเหวี่ยงโอ้ยสายพละกำลังนี่หว่า เอาแล้วไง ไอเรามันสายนี่ฮะ สายพลิ้วไหว
She is just too quick.
อืมต้องเร็วหน่อยอย่างนิกกี้ครอสนี่แทงอ
Away in a hurry.
เล็กซ่าเอาขึ้นมาทำไมพอดีเป๊ะเลย
I think we're about... Here we go. Neck breaker.
<laughs> โอ้โห
Big miss right there.
อะไรนิกกี้ครอสนี่จิกผมเอาคืน
And she's taken down.
ทุบซะเลย นี่ ทุบไม่ไฟหน้าร้าวไฟหน้า ใหญ่กว่าฉันฉันไม่ยอม
And look at hung up by the second row.
ใครไฟหน้าใหญ่ฉันเอาหมด
Oh, look at this aggression.
นี่นะ เฮ้ยจุ๊บอุ้ยระวังโอ้ โห
Down they go.
เดิน ทะลุผ่าน
Champ taking the worst end of the exchange.
เฉยเลย หันมาดูไคลี่เซนฮะโดนอเล็กซ่าบลิส
Oh, suplex.
suplex ไปละทำไมโดนเยอะจังเลยฮะ power น้องแบบว่ามันโอ๊ยโอ๊ยเอาจะมาช่วย
Bliss with the kick into the sunset flip.
เวรกรรม
Sunset bomb.
จะมาช่วยแท้ๆทำไมเราโดนซะงั้นไหล
Oh, drop kick on the mark.
ตกลงไป เลย เออสู้เขาหน่อยไคดี้เซน นี่เราไว้เนื้อเชื่อใจนะ จับยกมาปุ๊บ suplex สวยงามฮะ
Hoist it up. Suplex.
power ของไคดี้เซนนี่มีน้อยนะฮะประมาณเจ็ดสิบแปดนี่แหละมั้ง
Beautiful drop kick.
เมื่อกี้ดูไม่ทันตอนเลือกตัว แต่น้อยกว่าแปดสิบ แน่นอนนะ
Oh, saw it coming.
มานี่ อัดเข้ากับเสาเลยนิกกี้คลอสกลางดีนักฮะหล่อนจะกรี๊ดใส่ฉันเหรอฮะ มันโอ๊ยเอาเวทแล้ว
And the instinct from Nikki Cross on display.
เออเฮือ clothesline กดไม่ทัน โอ้ my goodness บันดงบันไดนี่ไม่หยิบเลยไปนู่น
Uh, Kairi Sane with a little power display.
เกะกะ อุปกรณ์เสริมหลักสูตรดีกว่าบันไดมันน้อยไปอย่างนี้ต้องเก้าอี้ครั้งที่แล้วฉันก็หวดชาลอตหล่อนก็ต้อง
Ooh, nice Alabama slam. And it's Alexa Bliss with the reversal.
โดน ตี
Oh, shows no mercy. And that poor chair.
<laughs> สะใจ
It looks like a twisted heap.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอเล็กซ่ามานี่เอา ปะโถเอ้ยกระทืบอีก
Really just laying it in.
เฮ้ย อะไรฮะอะไรตีไม่ถึงเฮ้ย ไม่ถึงอีก อะไรกันนะเนี่ยนี่มัน อะไร
Outstanding focus by Alexa Bliss.
โอ้ย
Using the ladder as a weapon.
หนีเหรอ German suplex เออ
Competitors a little worse for wear now.
เอาแล้วนิกกี้ครอสหยิบบันไดมาใครที่เสร็จลงไปตายข้าง
Here she goes, back in the ring now.
ล่างเฉยเลย ตี <laughs> ขึ้นมาทำไมนะ โอ้โห ต้องยอมรับ ว่าการใช้เก้าอี้
You know, Nikki Cross can be the most dangerous woman in any ring, but put her in a last woman standing match and she becomes the most dangerous woman in the whole arena.
ตีนี่มันสะใจ กว่าอย่างอื่นนะฮะ สะใจกว่าสิ่งอื่นใด เลยกับการใช้อาวุธ ป้องเหน่งเลย
That was the case when she clashed with Asuka for N X T Women's title.
<laughs> โอ้ โห นี่นะฮะคำนวณมาอย่างดี calculate แล้ว
They went over the edge, found another edge, and went over that one too. A match that was right up the psychotic Scott's alley.
อะไร อะไรอะไร อเล็กซ่านี่เลย
This is not where you want to be.
เออขึ้นมาพอดีจับบิดมันซะหน่อยปรึบเขาให้ฮะ
To the outside.
คอแทบหัก ใครที่เซนไปหยิบ บันไดโดน
This is some great offense by Alexa Bliss.
แย่งฮะไอเราก็ อะไรเนี่ยโดนเตะย้อนสอนบ้าเฮ้ย เฮ้ยหลบได้นะ
Finds a way to reverse.
มันนี่ จับใส่ power bomb กลางเวที เฮ้ย ใครนี่เร็ว come on come on บันไดยังมาแล้ว นิกกี้ ครอสระวังนะฮะระวังอ้าวไปหยิบอุปกรณ์เสริมหลักสูตรมากับเขาด้วยหยิบอะไรมาเอ่ย
She's got her. German suplex. Nine.
หยิบบันไดมาอีกตัวโอ้แม่เจ้า แค่นี้ยังรกไม่พออีกเหรอ
The effects of this match are showing on the champ.
ฮะฮะ
We're reaching a point where these superstars must be hurt, must be vulnerable.
อุ้ยเวียงมาเข้ากับ turnbuckle ระวัง
And who's gonna find a way to capitalize on that vulnerability?
อุ้ย โดนเลยระวัง เกินไป อะไรอะไรเนี่ย มันมั่วมากเลยฮะเวลาเจอแบบ นักมวย ปล้ำหลายคนในเวลา
Now, she turned that one around.
เดียวกันเนี่ย บางทีเราก็ไป
Beautiful drop kick.
ทำร้ายเพื่อน <laughs> ทั้งที่เราโฟกัสไปที่ศัตรูงงไหมล่ะ
Tombstone maneuver coming.
นี่เลยโลสำเภา ก่อนหนึ่งทีไม่โชว์ไม่ได้เอาจริงๆต้อง
Wait, no. Whoa. Wow.
โชว์ซะหน่อยละ
We could have a new champion. Things do not look good for Alexa Bliss.
เอาจะ วิ่งไปไหนนิกกี้นี่นะเอ้านั่นไงกูว่าแล้ว
Setting that
<laughs> ขอโทษว่าใครที่เส้น <laughs> โดนบูลด็อก เจ็บฟรีเลยต้องช่วยเพื่อน อืม
Knockout punch. Oh, man.
มันพลาดได้อย่างไร โอ้โห headbutt ไม่ปล่อย อย่าจิกหัว โอ้โห สามที
What are we gonna see?
ไหลสิคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตก โอ้ย ขอตั้งหลักก่อน อุ้ย
What are we gonna see here?
แกไม่ทัน
Hung up on the second row.
โดนเลย อย่าอย่าลากเชือกเชือก โอ้ยเออ
Neckbreaker. The better part of valor.
ทำไมเน้นจิกผมจังเลยอ่ะ เอาชนอีกเว้นกรรม
She returns the favor there.
เฮ้ย power bomb ใส่กับพื้นคอนกรีตเยอเล็กซ่าบลิส ตัวเล็กแต่ไวนัก อุ้ย เอา
This is some great offense by Alexa Bliss.
มีไหล ด้วย โอ้โห ใช้วิธีขัดขาใหม่
Alexa is playing to the crowd instead of handling her business here.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เวรกรรม
Heads up the ladder.
เฮ้ย นิกกี้ครอส ไคลี่ ไคลี่ เซนเร็วๆ
She's got the championship in her clutches. Cole, I will be shocked if this doesn't end in a crash back down to the mat.
no เวรแล้ว ไม่มีใคร มือว่างเลยตอนนี้เราโดนกระทืบ
Me too.
วิ่งวิ่งวิ่งก่อน วิ่งก่อนนี่มาแล้วมาแล้ว
Showing some quickness. And this match can change that fast.
อื ม อ่าเดี๋ยวเอาเวรกรรมเออให้ไคลี่เซนจัดการไปฮะ
Here we go. She's making quite the statement on that ladder right now, holding that full of heights.
นี่นะ อุ้ย เอา เป็นเราซะเอง เวร กรรมแล้วไง
Masterful maneuver by Nikki Cross.
เฮ้ยแย่ ละไคลี่เซนท้าไม่ดีแล้ว
Well, she certainly doesn't appear to have a fear of heights.
รีบไป ช่วยแล้ว จะรุมเหรอ spear ใส่อเล็กซ่าบ
This is not going to end well for one of these superstars.
ลิสโอ้โห ลงมาทับพอดีเลย
This could go one of two ways.
เฮ้ย นิกกี้ครอสไม่ได้เ
We shall see.
ทกระจาดเลย นี่ล้มบันไดอะไรอะไรห้อยตองแตงห้อยตองแตงมันนี่
Grasping at the title here, guys. Gotta pull it down. Perhaps some wishful thinking going on there, Michael.
จับแห่แห่เลย เออ ไม่ต้องบวชนาค มันนี่ วางไว้ดีกว่า เอาตรงนี้เลย
Here's the setup.
ขอบ่นอีกภาคหนึ่งนะฮะ การ
A running swanton.
ไอ้นี่น่ะ แมตช์บันไดเนี่ย กฎแต่ละอย่างของภาคนี้มันทำให้ซับซ้อนขึ้นกว่าเยอะเลยฮะ มากกว่าไอ้ภาคที่แล้วอีก งงเหมือนกันว่าเพื่อ
Toss to the outside.
ทำมาให้มันยากทำไมในเมื่อแบบ มันไม่จำเป็นเลยสัก นิด
The ascent begins.
เอาละครับ ผมหยิบแล้วนะ
She's taken to the floor when she can be ever so dangerous.
มันนี่ เอาเอาหลุดหลุด หลุดใจเย็นใจเย็น
Here we go. Can she pull it down?
เอาไหม
We're about to find out.
ฮึบ มา
Nobody in this building thinks the match can end here.
แน่จริงก็มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
I think so.
นี่แน
Uh-oh.
่
Gonna reach out and try to grab the briefcase.
นี่
Uh, oh, and unhook it.
เอ้ย
Not much time.
เกือบแล้วนิดเดียวนิดเดียวอืม ไม่อยู่อุ้ยอุ้ย
Back into the ring.
นิกกี้ครอสมาแล้วเอออีกนิดเดียว โอ้ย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 อ ยาอยา
Striking blow. And listen to this place.
เอ้ย สุดท้ายฮะเรียบร้อย
It's deafening. In the midst of all this action, we have the winners.
เย้ได้เป็นแชมป์แท็กทีมแล้ว <laughs> โอ้โหไคลี่เซนดีใจสุดขีด กระโดดโลดเต้นนี่เลย
It's gonna take a while to put this place back together after the tornado tag match.
side slam อืม หมั่นไส้
Take a look.
โอ้โห ไม่น่าเชื่อฮะ แต่แมตช์เร็วไปหน่อยนะ ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
Here is your winner
ได้แล้วฮะแชมป์
and the new W W E Champion,
นี่ฮะ อ้าว ประกาศเป็นแชมป์ ดับเบิลยูดับเบิลยู
Carolyn
อี เฉยเลย
Rage.
<laughs> เฮ้ย ตลกปะ เนี่ย
She certainly looked good in that victory.
ไคลี่เซนกับ Carolyn Rage ฮะ ได้เป็นแชมป์แท็ก
You would think these two women have been teamed together for decades, the way they work together in this tornado tag team match.
ทีมคนใหม่ ยัง ไงก็ มีแค่ นี้ฮะขอบคุณทุก คนที่เข้ามาติดตามนะครับผม
Wow. Just wow.
ยังไงถ้าในโอกาสหน้า ถ้าเกมมวยปล้ำมันพัฒนาไปไกล มันทำได้ดีกว่าตอนนี้นะครับ ผมจะกลับมาเล่นอีกแน่นอน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะครับ ผมก็ยังติดตามอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆสำหรับซีรีส์นี้นะครับ และในอนาคตถ้าทุกคนชอบและติดตามนะฮะ กรุณาบอกผมด้วยนะ ถ้าทุกคนไม่คอมเมนต์ผมไม่มีทางรู้ แต่ตอนนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าถ้ามี สวัสดีครับ